รุณสวัสด์วันที่หนึ่งเดือนหนสึ่งนะสรั2นะก็ได้รถเช่ามาเรียบร้อยนะโหเป็นเฮเกนครับเดนมาร์กโหสวยทุกตรงนะผมว,ว่าฟิลดีมากครับบรรยากาศแบบดีมากอากาศหนาวหนาวนะนี่าอยู่กีกินาว่าสวยครับ <ST AT> คือทัศนียภาพแต่ละมุมนะฮะเดินขึ้นมาเรื่อยๆนะสวยขึ้นเรื่อยๆอ่ะ ห้าโมงเย็นที่เฉาจิงปลาครับโอ้คนมหาศาลเอออาหารฟรีหมดแลเนี่ยดูดิบัเก็ตใส้กรงใส้กรอกฟรีนะครับเครื่องดื่มมีทีวีให้ดูเฮ้ยยังกับปาร์ตี้อ่ะเนี่ยดูดิแฮปปี้มากช่วงปีใหม่เนาะแต่ว่าก็ต้องแข่งขัน แย่งค่าที่พักก็ให้ชมภาพบรรยากาศ <c oughs> ที่เหมือนติงที่แบบฟิลดีๆเตรียวพาเที่ยว ด้วยขายด้วยว้าว <Wow. S 1> ที่แรกจะเช่าวันโว่นะแต่ว่าเขาข่ะเช่าวันละ8,000กว่าบาทสรุประดับเราเนี่ยก็โฟกสวาเก e นแต่จริงๆเราจองโฟกสวาเก้นจริงๆนะโอ้มันกอดว้าวแต่ว่า <c oughs> เขาให้น่าจะให้เป็นวีออแทนนะวันละ2,000กว่าบาทโอเค ไปเที่ยวกันจ้าอรุณสวัสดิ์วันที่1เดือน1นึนะ24นะก็ได้รถเช่ามาเรียบร้อยนะก็ในไต้หวันเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณสัก2,000กว่าบาทที่แรกเราจองเนี่ยเราออกจากเทาหยวนเลยแต่ประเด็นคือเราเราทีแรกเราจองกะรถที่6วันนะแล้วอยู่ดีๆเพิ่งจะเช็คอีเมลนะว่ามันแคนเซิลมันอีเมลมาแคนเซิลนะอันนี้ เสียงมากๆนะครับแล้วก็ผิดแผนนะทแทนที่เราจะจองไปนอนอะไรนะเหรียญหัวซานอะไรนะเฮอหัวซานบนเขาอะไรต่างๆนะหรือไปดูฟาร,ร์มแกะอะไรนะฉินจิ้งอะไรพวกนี้นะฮะก็ปิดผิดแผนหมดเลยนะ<อ>ก็เกิดจากรถยนต์เนาะแล้วก็จะสะดวกสบายเมื่อออกจากเขาหยวนนะครับก็เลยมาเช่าแบบแก้เกมนะมาเช่าแบบวัน2วันพอนะครับ ก,ก็เออตอนนี้ก็ได้รถเออจะบอกว่านี่ขับรถมาไหลซ้ายครั้งแรกนะงงๆหน่อยนะงงงด้วยไฟเลียล้ยวรถญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เส้นทางนะขับรถชิดขวาขึ้นประตูขวานะาก็ต้องปรับตัวกันพอสมควรนะครับตอนนี้ก็ขับช้าๆไม่ซ่ามากไม่ซิ่งซ่านะครับแต่เ,เดี๋ยวสักพักเข้าที่ก็คงจะปี๊ดปาาได้ถ้าตามป้ายเนี่ยเห็นแม็กอยู่ที่100นะครับนะอยู่ที่100 แต่ว่าผมก็เข้าใจเหมือนญี่ปุ่นแหละล็อกไว้รอย,ยี่นะครับตำรวจตามตู่กันมาแล้วนะครับว่าอ,อันนี้เราจะงงๆในเรื่องของอ่าซ้ายขวาเออมาลายซ้ายชิดขวานะแซงซ้ายอ่าประมาณนี้ เป็นข่าวดีสําหรับคนไทยนะหลังจากโควิดเนี่ยนะครับเขาก็เพิ่งเปิดกลับมาให้คนไทยเนี่ยสามารถเช่ารถขับได้นะครับรถทิพย์ได้ในไต้หวันสมัยก่อนไม่มีนะหรือเคยมีในอดีตผมก็ไม่รู้ว่ากี่ปีมาแล้วนะครับแล้วก็หยุดไปแล้วตอนนี้ก็กลับมาใหม่นะก็เวลเข้าให้คนไทยสามารถมารถทิพย์ขับรถเล่นได้นะครับอ่าสิ่งที่ต้องเตรียมนะแน่นอนล่ะคือบัตรเครดิตของผู้จองแล้วก็ผู้ขับนะบัตรเครดิตไว้กับขี่สาต้นอันนี้มา คือประเทศไต้หวันแปลกมากนะว่าไม่ได้ระบุว่าต้องใช้เจนีวา <c oughs> หรืออะไรอีกประเทศหนึ่งอะ่ะไอเนี่แบบ3าปีอะอะไรนะเวียนายนาใช่ไหมเป็นเป็นไม่กี่ประเทศในโลกนะ <c oughs> ที่ไม่ระบุว่าอนุญาตอนุญาตอนุญาตให้ใช้แบบไหน1ปีหรือ3ปีนะครับซึ่งแล้วแต่บริษัทนะแต่ส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าเล่มใช้เล่มขาวใช้เล่มของเจนีวา นะหนึ่งปีพอนะครับก็ไปทําที่ขนส่งได้เลยห้าร้อยมั้งห้าร้อยห้าสิบประมาณนี้นะฮะอันนี้เราก็ทํามาคนสองเล่มเลยนะฮะสามารถขับได้สองคนอา่าแล้วอะไรอ่ะพาสปรอร์ตสามอย่างแค่เนี้ยแล้วครับว่าจะล็อกเงินไว้หนึ่งหมื่นบาทนะเนาะอ่าแล้วก็วิธีการเข้าอา่าทางด่วนเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ยากอะไรนะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะมีอุปกรณ์อะไรอะ่ะมีเครื่อง e t c ประจำรถอยู่แล้วมีเครื่อง e t c อยู่ในรถเลยนะก็เหมือนกุนกินาว่าเหมือน ญี่ปุ่นแหละนะครับสามารถขับแล้วก็แต่เดี๋ยวเนี่ยเรา,าเราใช้ทางด่วนไม่เท่าไหร่เดี๋ยวเข้ามาเช็คบินเองนะครับเช็คบินที่อะไรที่เราเช่ารถเออแต่ญี่ปุ่นเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเราต้องซื้อแบบอะไรนะทางด่วน3ามวันอะไรเงี้ยคุ้มกว่าน,นะหรือซื้อเป็นภูมิภาคนะครับเออถ้าขับข้ามภูมิภาคอะไรต่างอันนั้นก็จะเป็นอีกรายละเอียดหนึ่งแต่ว่าไต้หวันเนี่ยขับสะดวกนะเข้าออกขับผ่านได้เลยอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปเทีย์บินกันทีเดียวโอเคอ่ะมาท g t ีพามาแล้วครับมาถึงท่าเรือจีหลงเนี่ยแหละนะคะชื่ออะไรผมไม่แน่ใจอะไรขอดม่ร้ซิ่งๆขอดอะไรนบสวยงามมากนะครับบรรยากาศแบบถ้าถ้าเคยไปอ่ะผมไปนางาซสกิอย่างเงี้ยเมืองท่าใช่นะฮะ แต่ก็ไม่เคยไปอะไรนะเดนมาร์กหรืออะไรประมาณนั้นนะยุโรปนะแต่ผมว่าสวยฟินทีเดียวเลยอากาศดีแล้วก็จอดรถก็เดินมาถึงเลยนะนี่น้องแมวเหมียวถึงแล้วนักท่องเที่ยวก็เยอะนะฮะ โอเคเดี๋ยวขอเดินเล่นก่อนอเขาบอกว่าคาเฟ่ฝั่งนู้นเยอะแยะเลยเนาะโอเคครับแล้วก็โชคดีว่าฝนไม่ตกเขาบอกว่าที่นี่ฝนตกชุกที่สุดในไต้หว,นะวันนะ200กว่าวันต่อปีนะแต่วันนี้ถือว่าเป็นปีใหม่ที่ดีครับโคเป็นเฮเกนครับเดนมาร์กโคสวยทุกตรงนะผมว่า ฟิลดีมากครับถ้าไม่เคยมาก็สักทีนะผมว่ามาสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะผมว่าสวยบรรยากาศดีทีเดียวโอ้ต้องหาเบียร์กินละ<อ>บรรยากาศฟิลดีครับอากาศดี<อ>เราโชคดีนะฝนไม่มีด้วยนะครับ<อ>สิกว่าองศามีปลาไหม เพิ partido, ok ่มไปเอาสวิงมาดีกว่าเดี๋ยวลองไปเดินดูคาเฟ่น่ะเพราะว่าที่นี่ไม่รู้ว่ามีตลกให้ดูไหมเฮ้ยลุงได้แล้วเหรอเฮ้ย มาจากค่าเรือสีหลงนะก็คือ helping visitor เนี่ยนะครับบรรยากาศแบบดีมากอากาศหนาวหนาวนะเมอ,อยู่กีนาว่าสวยครับแล้วก็แบบหน้าผาแบบนี้นะโอเคเลยขอบคุณฮะฟ้าเปิดฟ้าเป็นใจให้เราสวยงามเนี่ยฮะเดินออกมาแต่ก็เสียค่าเข้า,ขานะผู้ใหญ่ร้อยยี่นะครับ <Okay. S 2> เดินไปต่อกันจ้ะ อไททีีเดยวุกคนครับผมเอ็นเห็นสีเหลืองอันนั้นไหมคืออะไรฮะไม่รู้เอาเราหันไปดูกันทำไมอ่ะแม่อยากฟังเนี่ยแล้วมาดูตรงนี้อยากรู้ว่ามันคืออะไรเอออ๋อเนี่ยเหรอเฮ้ยเขาให้จับเปล่า เป็นดินใช่ไหมหรือหินแตะแตะดูอ๋อหินเออนึกว่าทรายนะหินนะหินแข็งเออน้องแมวนี่แกแม้ชีวิตได้ผ่านเลยไวแห่งความฝันวันที่ผ่านมาลายจุดหมายทะเลใจครับ ไหน,นไหน,นไหนไหนโอ้โหไหนไหนไหนโอ้หน้ำหยดนงหินทุกวันหินมันยังกลอนจะลองเพาะไปไหนเนี่ยถามอะไรเลยวนะ<า>คือทัศนียภาพแต่ละมุมนะฮะเดินขึ้นมาเรื่อยๆนะสวยขึ้นเรื่อยๆนะอ่ะไ,ไหนกบะ่ะ แล้วไงแล้วมองมองไปชี้เลยอเห็นตา้อ๋เห็ละเนี่ยันี่ยากบเห็นยังเี่ยานี่ยเนี่ยราจะมาายกัได้เออสวยครับไม่เดินขึ้นมานี่ถือว่าพลาดนะ ไอมุมน,นี้ก็สวยนะครับเดินออกมาเห็นไหมสระว่ายน้ําตรงหน้าเนี่ยนะครับเป็นสระน้ํามหาสมุทรเลยเนี่ยแหละเย็นเ <c oughs> นะครับไมมีคนั้ยเหมือนมีนั่นแหละมีคนดำบุด,ดำว่านอยู่อ่าฉันกาลัง z o ม้อยเท้าจริงด้วยดูดิดโอุดจัดน,นะมีคนว่ายท่ากอ,อยู่แล้วก็มาแคมปิ้งได้เลยนะรถบ้านก็มี สวยสดงดงามครับครับบูโอเชียนบูสาวว่ายน้ำมหาสมุทรขีน้ำเงินด้วยอนะ่ะและคุณลุงพิ่งขึ้นนะโอ้โหสุดยอดใจคอทำด้วยไรน้องปมน่าจะว่ายได้นะเขาเก่งน้ำ,นำร้อนน้ำเย็นบอกแล้วอย่างเนี้ยสุยอดนะอ๋อแต่ว่าคลื่นมันไม่ตีเห็นปะ่ะมันเข้าแค่ช่องนั้นอนะ่ะเนี่ยคือน้ำธรรมชาติเลยเห็นไหม ไหลแค่เข้าช่องนั้น โมงเย็นที่เฉาจิ้งปลาครับน้องเปิ่มไปซื้อว่าวเป็นที่เรียบร้อยฟิลดีมากๆ นะนำให้มานะครับเฉาจิ้งปาร์กนะสวยงามมากฟิลลิ่งดีมากๆอีกที่หนึ่งน้ำไม่โกดหินละมีเครื่องบินเจ็ตด,ด้วย แสงประมาณห้าโมงเย็นนะใกล้จะแสงสุดท้ายที่ไต้หวันแล้วครับคือหันหลังมาด้านอีกด้านหนึ่งของฉินจิ้งนะตรงนี้ก็สวยนะภูเขาเขียวๆเ,เนี่ย รถทิปที่ฟิลดีมากๆเลยครับดูดิสวยมาก ถึงแล้วครับเปิดโถฟิชชิงพอร์ตนี่6โมงเย็นนะใช่ไหมแต่ความมืดตึกคือวิวตลอดทางสวยมากนะแต่เรามาถึงกัางคืนนะฮะก็ขับรถเที่ยวหน่อยนะอลองไปดูกันอันนี้ระหว่างทางไปเปิดโถนะครับเราไปจนถึงด้านนู้นเนาะที่เขาเดินเทอ่ะนะแต่ว่าเราก็มามืดแล้วก็แวะริมทาง ชมบรรยากาศครับนะคนก็จอดนะไม่ใช่วาเราจอดอย่างเดียวก็จอดชมวิวกันสวยครับเดี๋ยวเราจะไปไนท์มาร์เก็ตจีหลงกันครับถึงแล้วครับจีหลงไนท์มาร์เก็ตหับหูรูเขาอกว่าที่นี่คือคักมากนะฮะว้าวเก๋าหลัด โอ้คนมหาศาลโอ้ปูอะไรเนี่ยเออปูทุกร้านเลยอ่ะเขาบอกว่าที่นี่ซีฟู้ดถูกนะ เออกซีฟูดก็อีกฟิลลิ่งนะวันซืนเราอยู่เถาหยวนไหนนะอันนี้ก็จะดูโลโก้กว่านะครับครับเอาหมาเนี่ยเออเนี่ยปลาเก๋าเนี่ยเอม ด,ดูิมาหาอะไรพิสด,ดารกินเนี่ยหรอไม่หมูกรอบหรอไม่ดูไก่อ๋อไม่ใช่ข้าวในกีหลงไนมาร์เก็ตนะครับก็อาหารซีฟู้ดจะเยอะนะครับแล้วราคาไม่แพง เดี๋ยวดูเนี่ยตรงนี้เนี่ยของทอด <c oughs> รุ้งหอยปู <c oughs> ลองดูอาหารจีนหน่อยฮะไ <c oughs> ก่ปูปลา เนี่ยซีฟู้ดนะปูหมึกครับหมึกชาตามือตอนนี้เราอยู่กันที่ จีหลงนะครับถ้าไม่เคยมาผมแนะนำนะให้มาไม่ได้ว่ามีแค่ท่าเรือของพคบอะไรนะโคเปนเฮเกนอย่างเดียวนะแต่ตอนนี้เนี่ยเราเที่ยวกลับมาเสร็จนะฮะแล้วก็มานั่งชมวิวตรงนี้เนี่ยจีหลง <Wow. S 1> แล้วก็แหล่งช้อปปิง้งห้างใหญ่โตนะเอาเอาแค่คุณเดินห้างนี้ก็ฟินแล้วอะ่ะอากาศเยน็นๆสบายอารมณ์แบบโยโกฮาม่านะเมืองท่าทั้งหลายอะ่ะ อะไรอ่ะโอกินาว่าก็ได้นางาซากิก็ได้เอาเป็นว่าฟิลญี่่ปุนแต่ว่าแน่นอนคนก็หน้าตาจีนแต่ว่าสุภาพเรียบร้อยไม่ลงเล้งนะครับแนะนำนะฮะเดี๋ยวเรามาดื่มเบียร์ตรงนี้ก็ต้องมาเบียร์ไต้หวันดิใช่ป่ะเนี่ยเบียร์ไต้หวันหน่อยสนับสนุนประเทศเขาหน่อยนะค่ำคืนนี้ก็ฝากภาพนี้ไว้เดี๋ยวเราไปนอนแถวเขาเรียกอะไรควีนแลนด์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะ เดี๋ยวขับรถไปตรงนู้นแล้วก็ไปออนเซ็นด้วยดูดิฟิลลิ่งดีมากครับแนะนำ มาเช็คอินคืนสุดท้ายในไทเปครับรถเดอร์พลัสอยู่ตรงข้ามไทเปเมนสเตชันเลยนะแล้วก็มาถึงนี่เอออาหารฟรีหมดนะเนี่ยดูดิบก <Wow. S 1> เก็ตไส้กงไส้กรอกฟรีนะครับเครื่องดื่มมีทีวีให้ดูไอย้ยังกับปาร์ตี้อะ่ะเนี่ยดูดิเครื่องดื่มไอ้ตรงไอติมฟรีโอเคเดี๋ยวรอเช็คอินฮะ ไอเครื่องดื่มอ๋อเครื่องดื่มต้องตรงนี้นะตรงนั้นเสียตังค์โอเคจ้าบ <c oughs> ุตรดดแล้วดูที่เช็คอินเขาดีฮะโรดเดอร์พลัส <c oughs> คือบันเทิงมากอะแล้วก็เพิ่งรู้นี่ตรงนี้ก็ฟรีหมดนะขนมขนมเนี่ยมอร์รี่คริสต์มาสนะขนมห่ออะไรต่างๆนะครับโอเคแต่ชิงช้าม้าหมุนนี่นั่งไม่ได้นะเอามาแล้วนี่พร้อมกับเบียร์ไต้หวันแต่เบียร์นี่ถือมาเองครับ ชอบชอบแล้วก็เครื่องดื่มนะเออเนี่ยเฮมเบอร์เกอร์ครัวซองอันนี้ฟรีแต่ว่าต้องช่วงจนถึงสี่โมงเย็นนะนี่น้องนั่งอยู่ตรงนี้แหละครับผมขึ้นมาอยู่ที่ของโรงแรมโรดเดอร์แล้วนะครับโรดเดอร์พลัสชั้นยีสี่ฮะก็ไม่ใหญ่มากนะแต่ว่าฝ้าสูง<อ>แล้วก็อ้าว ึ้นเตียงมันหลับเป็นที่เรียบร้อยแต่แปลกว่าที่นอนไม่ใหญ่แต่ว่าห้องน้ําใหญ่ดูดิอันนี้อ่ะโอเคห้องสภาพมันโอ้มีอ่างด้วยมีอ่างมีอ่างนะเรนชาวเวอร์การเย็น <Sh> สบายยี่สิบสี่แล้วกอ็อยู่ในนี้แหละหแล้วก็เนี่ยฮะตรงข้ามไทยเปเมน ไครับ <Hey. S 1> อ้าวอะไรว่างอยู่นี่เอง,เองอกลับมาซิเมนติงอีกครั้งครับเป็นคืนที่สิบของเราเนะวันที่สองขอโทษสองมกราสองศูนย์สองสี่ฮะที่ถ่ายคือวันนี้รู้สึกดีเพราะว่าอากาศดีฮะนี่อันนี้อร่อยด้วยอ๋อทางหูลูกไม่ใช่ร้านนี้น่าจะเป็นร้านหูอ๋ออร่อยอร่อยของที่บางไยแม่โอเค คือปกติสัปดาห์ที่แล้วเราก็มาถูกไหมเพิ่มฝนตกนะแล้วก็อตอนปื้มเด็กๆเ,เลย4ี่ขวบมาประมาณปลายมกราตกทุกวันฮะตกทุกวันวันนี้แบบฟิลดีนะไป,ไปเที่ยวอ๋อแดขวบแล้วเออสี่ปีแล้วเนี่ยฝนตกทุกวันฮะแต่มารอบนี้แฮปปี้มากช่วงปีใหม่เนอะแต่ว่าก็ต้องแข่งขันแย่งค่าที่พัก ก็ให้ชมภาพบรรยากาศชิเหมนติงที่แบบฟิลดีๆคืนนี้คืนสุดท้ายนะคืนที่10แล้วก็พรุ่งนี้กลับไปต่อเครื่องแล้วก็ไปนอนที่หมาเก้าแล้วก็จะไปเที่ยวเมืองอะไรนะยุโรปอะ